สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว ชาโกโก้จากโกโก้ประเทศไทยครับ โดย นะครับวังโกโก้ครับวังโกโก้นะครับ นอกจากชาโกโก้ไทยแลนด์แล้วยังมีวังโกโก้นะครับ ที่ผลิต นะครับ ได้อีกหลายแบรนด์หลายๆแบรนด์นะครับ วันนี้จะมารีวิวให้ดูนะครับ มีอยู่สองกลิ่นนะครับ กลิ่นข้าวญี่ปุ่น อันนี้กลิ่นข้าวญี่ปุ่นนะครับ และกลิ่นนะครับ วานิลากลิ่นวานิลานะครับ อ่าง่ายๆเลยเหมาะสำหรับการไปปิกนิกนะครับ หรือว่าดื่มตอนเช้าก่อนนอนได้ทั้งหมดเลยนะครับ ง่ายๆนะครับอ้าวผมแกะให้ดูเลยนะครับหนึ่งซองเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด เอ่อ สิบซองเล็กนะครับสิบซองเล็กอ่าอันนี้ปิดปิดแน่นนะครับอันนี้ไม่กรอนะ นะครับ จริงๆแกะด้านขอบนี้นะครับ มีด้านขอบแต่ผมเนี่ย ต้องการที่ใช้ต่ออยู่นะครับอ่า ดูครับนี่ฮะอ่า ดูกลิ่นดูซองข้างในข้างในมีสิบซองเล็กนะครับสิบซองเล็กนะครับ บรรจุภัณฑ์ประมาณนี้นะครับกลิ่นวานิลานะครับอ่าพกพาง่ายเป็นของชำร่วยก็ได้นะครับเนี่ยฮะแจกเป็นของชำร่วยก็ได้นะในงานต่างๆครับเป็นซองๆอย่างนี้เลยนะครับเป็นของชำร่วยก็ได้นะนะครับ และมันจะมีตรงฉีกใช่ไหมครับฉีกได้เลย ฉีกได้เลยนะครับอ่าเห็นไหมครับในนี้โอ้โหหอมครับ เปิดออกมาเนี่ยหอมเลยหอมหอมกลิ่นของชานะครับวานิลาจะเป็นซองแบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ยในซองบรรจุอย่างนี้เลยครับ แล้วเราก็นำมานะครับ ที่บ้านมี ชาแบบนี้ก็ได้ หรือเป็นชาแบบรุ่นโบราณก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปเห็นไหมฮะใส่เข้าไปนะครับในนี้นะครับเติมน้ำได้ร้อย ร้อยห้าสิบหรือร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบซีซีเติมน้ำได้สองถึงสามครั้งสองถึงสามครั้งหมายความว่าไงครับเราเติมน้ำไปแล้วนะครับเรากดน้ำลงไปข้างล่างใช่ไหมฮะกดน้ำลงไปข้างล่างเราก็ใช้ดื่มได้หรือเป็นชาที่เป็นแช่อยู่นะครับเราต้องเอาออกก่อนนะครับไม่งั้นรสชาติจะจืดจางลงไปใช่ไหมฮะเติมน้ำได้ สองถึงสาม ครั้งใช่ไหมฮะดื่มเช้าเย็นได้นะครับดื่มแทนน้ำได้นะครับสรรพคุณประโยชน์ของโกโก้เยอะแยะมากมายเลยอันนี้คือกลิ่นวานิลาแล้วก็มีกลิ่นข้าวญี่ปุ่นด้วยนะครับ ราคาอะไรยังไงติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับเติมน้ำร้อนพกพาไปได้ตลอดนะครับเห็นไหมฮะได้ทุกที่ เหมือนที่ผมพูดให้ฟังครับว่าดื่มโกโก้แล้วมีประโยชน์สรรพคุณเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะคนที่มี เรื่องของโรคเลือดนะครับนอนไม่หลับดื่มคีโตนะครับ บำรุงสมอง นะครับความดันเบาหวานได้เลยนะครับ ลดคอเลสเตอรอลในเลือดนะครับหรือ ช่วยให้เราหลับลึกหลับสบายหลับสดชื่นนะครับดื่มได้เลยนะฮะชาโกโก้จากโกโก้ที่ปลูกในประเทศไทยนะครับในนี้บรรจุสิบซองสิบซองนะครับหนึ่งซองหนึ่งซองใหญ่แพ็คใหญ่เนี่ยนะครับมีอยู่ทั้งหมดสิบซองนะครับเหมาะเป็นของที่ระลึกก็ได้ของฝากก็ได้นะครับ ผมยังจะเอาไปถวายพระนะครับอีกร้อยเก้าวัดนะครับนะครับสั่งจองได้ชาโกโก้ไทยแลนด์ก็ได้หรือชา วังโกโก้ก็ได้นะครับ ซึ่งผลิตจากโรงงานเดียวกันแต่คนละแบรนด์แต่ใช้ผลิตภัณฑ์นะครับจากโกโก้ที่ปลูกในประเทศไทยสนับสนุนคนไทยนะครับสั่งได้นะครับ หนึ่งซองมีสิบสองเล็กครับหนึ่งซองมีสิบสองเล็กครับ ราคาเดี๋ยวติดต่อกันหลังไมค์ใครจะเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ทั้งในและต่างประเทศสั่งได้ โกโก้ชาโกโก้จากโกโก้ที่ปลูกในประเทศไทย